ทุกคนครับอีกหนึ่งช่วงที่ผมอยากจะมาเล่าสู่ทุกคนฟัง เพราะว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอว่าจะมีอาชีพอะไรที่น่าสนใจ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน ในช่วงประตูสู่อาชีพ อุ๊ยตายแล้ววันนี้อาชีพน่าสนใจมากๆ ไปชมพร้อมกันเลยครับ
โครงการปรับปรุงคลองยมน่าน มีเป้าหมายเพื่อการเพิ่มพื้นที่การเกษตรในจังหวัดสุโขทัยและพื้นที่ใกล้เคียง ทำให้เกษตรกรสามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในฤดูแล้งและลดปัญหาน้ำท่วม เมื่อคลองได้รับการปรับปรุง ให้มีความสามารถในการระบายน้ำมากขึ้น จะช่วยลดความเสี่ยงจากน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน พื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้จะสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร และยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน
ครับผมนายโชคพินทรากูล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สี่ครับแม่น้ำยมเป็นหนึ่งในสี่แม่น้ำสายหลักที่เป็นต้นน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ผ่านมาก็เกิดน้ำท่วมน้ำแล้งเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะแม่น้ำยมตอนล่างเนื่องจากไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ในลำน้ำประกอบกับสภาพภูมิประเทศในตอนกลางกับตอนล่างเนี่ยลำน้ำลำน้ำแม่น้ำยมจะแคบกว่าทางตอนบนนะครับเมื่อเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ตอนบนน้ำก็ไหลบ่าลงมาอย่างรวดเร็วก็ทำให้เอ่อล้นจากแม่น้ำยมขึ้นมาท่วมพื้นที่การเกษตรและเขตเศรษฐกิจสำคัญเช่นเทศบาลเมืองสุโขทัยซึ่งมีมูลค่าความเสียหายปีละไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำในเขตเมืองสุโขทัยที่ผ่านมาเราก็ใช้ประตูระบายน้ำหาดสุพรรณจันทร์ในการควบคุมน้ำร่วมกับการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำคลองหกบาท แล้วก็เข้าสู่คลองหกบาทในอัตราสองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็ไหลผ่านคลองยมน่านและระบายผ่านคลองยมน่านอีกและคลองยมเก่าในอัตราหนึ่งร้อยและหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตามลำดับแต่เนื่องจากปริมาณน้ำที่ไหลผ่านอำเภอศรีสัชนาลัย มีปริมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วมันทำให้มีจำนวนน้ำส่วนเกิน ไหลผ่านเข้าสู่ตัวเมืองสุโขทัย ซึ่งมีความจุของลำน้ำที่แม่น้ำยมรับได้แค่ห้าร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในเขตเมืองสุโขทัย เป็นประจำทุกปีและประกอบกับในช่วงฤดูแล้งเราไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำข้างบน มันก็ไม่ไม่มีน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตร กรมชลประทานจึงได้วางแผนการดำเนินงานในน้ำส่วนที่เกินโดยการปรับปรุงคลองหกบาทและคลองยมน่านเพื่อให้สามารถรับน้ำจากแม่น้ำยม ได้ในอัตรา ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วระบายผ่านคลองยมน่าน สามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และคลองยมเก่าอีก สองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็จะทำให้น้ำไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัยก็แค่ ห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งก็ลำน้ำก็สามารถรับได้ ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนุมัติให้ดำเนินการโครงการปรับปรุงคลองยมน่าน ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในขั้นอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งได้ผลงานร้อยละ สี่สิบห้า ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะช่วยบรรเทาอุทกภัยในเขตอำเภอเมือง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย และอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ และเมื่อคลองเราปรับปรุงคลองยมน่านแล้วเสร็จเนี่ยคลองยมน่านก็สามารถเป็นแหล่งเก็บกักน้ำซึ่งเราสามารถเก็บน้ำไว้ในในคลองยมน่าน เพื่อใช้ในช่วงฤดูแล้ง เพื่อการเกษตรการอุปโภคบริโภค ครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดพันสามร้อย ไร่ครับ
พื้นที่มี เจ็ดสิบ ไร่ ทำนาสามรอบค่ะ อ่าชลประทานเข้ามาชี้แจงอะค่ะ แล้วก็บอกวิธีการแนะนำให้ใช้น้ำช่วงเดือนไหน สมควรทำไม่สมควรทำอะค่ะ ก็น้ำส่วนใหญ่ที่ของชลประทานปล่อยมาก็คือจะมาทำการเกษตร เป็นหลักค่ะ อ่าเพียงพอค่ะ เรื่องการเกษตร
การปรับปรุงคลองยมน่านในจังหวัดสุโขทัยเป็นโครงการที่มีความสำคัญในการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร การชลประทานได้มีการจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำยมน่าน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความยั่งยืนในการใช้ทรัพยากรน้ำและการเกษตรกรรมในพื้นที่ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบในเชิงบวกต่อเศรษฐกิจท้องถิ่น และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดสุโขทัย
เห็นไหมล่ะครับ ผมบอกแล้วว่าอาชีพของคนไทยเนี่ยโอ้โห แต่ละอาชีพต้องกดไลค์แบบรัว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  <laughs> รัวแบบยาวๆไปเลยเพราะว่าในแต่ละอาชีพนะครับ นอกจากสร้างรายได้แล้วก็เป็นการช่วยเหลือภาคการเกษตรได้ดีมากๆเลยล่ะครับ ส่วนช่วงหน้านะครับกับช่วงวิถียั่งยืนพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ